ไทยและจีนพร้อมร่วมมือกันเพื่อพัฒนาความยั่งยืนของภูมิภาค เตรียมขยายผลหารือลดอุปสรรคการค้าสินค้าเกษตร พร้อมสนับสนุนนโยบายให้เงินหยวนเป็นสกุลเงินสากล พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี หารือทวิภาคีกับนายสีจิ้นผิง ประธานาธิบดีจีน ในโอกาสเข้าร่วมการประชุมผู้นำเขตเศรษฐกิจเอเปกครั้งที่ ยี่สิบสอง ณ มหาศาลาประชาชนกรุงปักกิ่ง โดยนายกรัฐมนตรีได้กล่าวชื่นชมยุทธศาสตร์ของจีน ในการพัฒนาเส้นทาง อาร์ สาม เอ เชื่อมต่อจากนครคุนหมิงมายังกรุงเทพมหานคร และการพัฒนาเส้นทางระบบรางมาถึงบริเวณชายแดน เพื่อเตรียมเชื่อมต่อไปถึงลาว ซึ่งไทยพร้อมจะร่วมมือกันพัฒนาเพื่อเชื่อมโยงการคมนาคมในภูมิภาคให้เต็มศักยภาพ พร้อมกันนี้ได้ขอบคุณจีนที่นำเข้าสินค้าเกษตรจากไทยอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะผลไม้ ข้าวหอมมะลิและยางพารา โดยเตรียมหารือลดปัญหาและอุปสรรคด้านสินค้าเกษตรระหว่างกัน นายกรัฐมนตรียังสนับสนุนนโยบายของจีนที่จะให้เงินหยวนเป็นสกุลเงินสากล และหวังจะต่ออายุความตกลงทวิภาคีแลกเปลี่ยนเงินตราสกุลหยวนและบาทที่จะหมดอายุในเดือนธันวาคมนี้ ขณะที่ด้านการศึกษาจะขยายความร่วมมือด้านวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี การวิจัยและนวัตกรรม ต่อจากนั้นนายกรัฐมนตรีพร้อมคณะได้เข้าพบหารือทวิภาคีกับนายหลี่เค่อเฉียง นายกรัฐมนตรีจีนที่ศาลามหาประชาชน โดยได้หารือความสัมพันธ์และประเด็นความร่วมมือระหว่างกัน ก่อนที่จะเดินทางไปพบปะชุมชนไทยในกรุงปักกิ่ง ซึ่งประกอบด้วยนักธุรกิจ ครอบครัวคนไทยและนักเรียนไทย ยืนยันถึงความมุ่งมั่นของรัฐบาลในการบริหารประเทศ เพื่อสร้างความสุขให้แก่คนไทยทั้งประเทศ ตามแผนปฏิบัติการของคสช.ขณะนี้เป็นระยะที่สองที่จะนำไปสู่การจัดตั้งรัฐบาลตามหลักสากล พร้อมจะขับเคลื่อนประเทศในทุกมิติ และสร้างประชาธิปไตยที่ยั่งยืน ปัจจุบันหลายประเทศเข้าใจพัฒนาการของไทยมากขึ้น และสามารถสร้างความเชื่อมั่นแก่นักลงทุน